ล้างมาห้อยเฮ็ดคือซีนแห้งทุกคนปะเดี๋ยวสิจะเริ่มเฮ็ดประมาณซ้ำนี้นะ มื้อเช้านี่กะ ก็หลายเติบทุกคนเลยเด้อ ล้างให้ดู หลายโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย ได้หกพวงเนาะกะกินได้หลายมื้อเติบทุกคนเลย หอยไปเลย สบายดีพ่อแม่ไอ้น้องเบิร์ดทุกคนเด้อมาพบกับสาวสีอีกแล้วในช่องสาวสีไส้บัวทอง สบายดียามแลงๆทุกคนมื้อนี้สีกะบ่ได้ไปหาเส้นเคยเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสามโมงทุกคนสามโมงประมาณครึ่งนี่แหละอ่าสีก็ได้นึ่งข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนช่วงนี้แม่นอ่าสีเฮ็ดกินไวนะทุกคนเนาะเพราะว่าอ่าอีแม่เพิ่นกินข้าวไวเพราะว่าอ่าอีแม่เพิ่นกินไวนะเฮ็ดไวก็เลยนึ่งข้าวตั้งแต่สามโมงเนาะแล้วก็เริ่มเฮ็ดกินตั้งแต่สามโมงทุกคนปกติก็ประมาณสี่โมงเนาะที่สิเฮ็ดกินนะสี่โมงห้าโมงแต่ละเทื่อนะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือเฮ็ดกินไวทุกคนเอ้ยพอแล้วมื้อนี้เนาะทุกคนสีก็สิมาเฮ็ดอ่า เฮ็ดปลาแห้ง เฮ็ดปลาแห้งไว้ให้อีแม่ทุกคนอ่าซึ่งว่า อาหารที่เรากินก็ส่วนหลายก็สิเป็นปลาเนาะทุกคนเนาะปลาก็ต้องเป็นปลาค้อได้ปลาค้อปลาอันอื่นบ่ได้ปลานิลปลาเข็งปลาดุกปลา ที่ว่ามันมันแบบบ่เป็นธรรมชาตินะทุกคนว่าแล้วก็ให้กินแต่ปลา แบบอ่ากินหักหญ้าทุกคนกินทางไม้เนาะกินให้กินแต่ปลาตะกี้ค่ะกินแต่ปลาแล้วก็ใส่แต่เกลืออย่างเดียวทุกคน ว่าเฮ็ดหยังกินก็บ่ได้เลยเพราะว่ามันคลำเด้เนาะมีแต่อันแล้วก็ เขตที่ว่าอ่าสิไปกวดเนาะกวดอ่าครั้งที่สามนี่แหละกวดอยู่ท่าแขกนี่ก็สิก็เลยอ่าเริ่มเริ่มให้เรากินแบบอาหารที่ว่าเข้าไป เลี้ยงร่างกายเนี่ยก็คืออันมีพวกหมูเนาะเป็นพวกหมูพวกซีนพวกอ่าปลาพวกผักมาอย่างเพิ่มเข้าไปทุกคนเลยเพราะว่าคนเฮาเนาะถ้าว่าบ่มีแม่นหยังไปเสริมสร้างร่างกายหั้นนะก็คือเฮ็ดให้เฮาค่ะโวบลงอืมโวบลงแล้วก็อืมเมื่อยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ากินแต่อันเก่าหั้นนะเดี๋ยวนี้สิก็เลยสิเฮ็ดแบบอาหารแบบมีน้ำมีแม่นหยังให้เราหั้นนะแบบใส่อะแป้งนัวแน่แล้วก็เกลือแล้วก็ผักดำน้อยเนาะทุกคนตอนนี้ก็คือสิว่าสิเฮ็ดอ่า ปลาแห้งเนาะทุกคนปลาแห้งเฮ็ดเป็นแบบพวงเป็นพวงเป็นพวงไว้คือซีนแห้งหั้นนะสีสิเฮ็ดไว้ซึ่งว่ามันเป็นปลาค้อเนาะเมื่อเช้านี้สีก็ไปตลาดเนาะไปตลาดแล้วก็พอดีซื้อมาได้สองถุงทุกคนสองถุงอ่าถุงห้าสิบพันกีบ ห้าสิบพันกีบตกเงินบาทก็ประมาณอ่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบบาท ประมาณแปดสิบบาทนี่แหละทุกคนเลย สีก็ซื้อมาสองถุงเนาะแล้วก็อ่าว่าสิเฮ็ดแห้งให้เพิ่นนั่นแหละตะกี้ก็คิดว่าสิบ่ได้ทุกคนไปเมื่อเช้าเนี่ยแต่ว่าได้เนาะได้สองถุงสิก็เลยซื้อมาแล้วก็มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดแห้งให้เพิ่นถ้าว่าปะไว้โดนก็เฮ็ดให้มันคาวนะทุกคนเนาะเพราะว่ามันเป็นปลาธรรมชาติเด้เฮาบ่ได้เลี้ยงไว้หยังเฮาเอามาขังไว้นะถ้าว่าหลายมื้อมันก็สิคาวปะทุกคนไปเริ่มเฮ็ดกันเลยปลาขอแล้วก็สิมีปลากังเนาะทุกคนเนาะก็สองอย่างนี่แหละแต่ปลาคอก็มันสิโตใหญ่เนาะทุกคนปลากังก็ประมาณโตซ้ำนี้ซ้ำนี้ซ้ำนี้ ปะทุกคนไปเริ่มเฮ็ดกันเลยซึ่งว่าตอนนี้ก็บรรยากาศดีดีทุกคนเลยตอนแลงๆเนาะสามโมงสามโมงอากาศก็พอดีเลย แบบลงลงไปแสงแดดทุกคนสิสิพาไปนะ ไปแสงแดดแสงอย่างนี้เออสิเอากระตั้งไปนำเลยเพราะว่าสิเอาไปเฮ็ดขาตั้งกล้อง <laughs> แล้วก็ ก็ธรรมดาทุกคนมันบ่ได้ฮ้อนนะดิพอดีอุ่นๆแดดคักค่ะ บรรยากาศยามแลงเนาะ ขาตั้งกล้องสี ตั้งทุกคน ไปทุกคนมาเริ่มเฮ็ดกันเลยปลาก็อยู่ในอันกระถางทุกคนและปลาของสีก็อยู่ในกระถางนี้นะอัดไว้ เพราะว่าอ่ายานเนาะยานมันออกป่าสู้ปลาโคค่ะทุกคนปลาโคค่ะเป็นปลาที่ว่าทนทานเนาะทนทานก็คือแบบอ่า เนี่ยวะ มันดองแห้งค่ะนะถึงว่ามันสิขาดขาดน้ำหลายชั่วโมงก็สามารถ ยังยังบ่ตาย โอ้ยดัง นี่ทุกคน เอ้ยมันได้สีสีทอกใช่ไหม ทอกใช่ไหม ทอกใช่ไหมก็ได้ นี่ทุกคนถ้าเบิ่งเดี๋ยวมันสีดองเลยสียามันดอง หลายโอ๊ย โอ้ โอ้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  ทุกคนสียา อ่ะอ่ะอ่ะไปแล้วไปแล้วไปโอ้ยโอ้ย ทุกคนเดี๋ยวสิจะให้เบิ่งเด้อปลา มันสิเป็นปลากังบ่ปลากังหรือปลาคอสิก็บ่ฮู้แต่ปลากังมันสิตัวน้อยๆเด้อ หรือว่า ปลากังกับปลาคอก็ตัวเดียวกัน นี่ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นปลากังเนาะ สิก็บ่ฮู้คือกันว่าตัวใดเป็นปลากังปลาคอ นี่ทุกคน อืมแต่โตซ้ำนี่ทุกคนโตใหญ่ยังสามตัวยังสามตัวแล้วแหละสิสิเอาไว้เนาะเอาไว้เฮ็ดแกงจืดให้ลาว นี่ทุกคนกะโตประมาณซ้ำนี้เนาะ มื้อเช้านี่กะ กะลายเติบทุกคนเลยเด้อ สิล้างให้ดู นี่ทุกคน โอ้ มือจะเสีย นี่ทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ ปลากังประมาณจักตัวสินับก็เด้อสองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดโตเฮ็ดสิบเอ็ดโตเนาะ นี่ทุกคน ปลาคอ <laughs> ปลาคอ เดี๋ยวสิจะอ่า ทำทำการ ลอกเกล็ดมันเนาะ บรรยากาศเย็นคักทุกคนลมก็ลมบ่อยๆเด้อตอนนี้นะ ลมบ่อยๆเนาะ ลมบ่อยๆคัก จะตักน้ำก่อน น้ำไม่ใช่ บรรยากาศยามแลง ทุกคนทำการ ลอกเกล็ด สีอันเฮ็ดอัน สีเฮ็ดปลาแห้งให้เราแล้วและสิกามาแกงจืดให้เราเนาะแต่บ่ฮู้ว่าสิแกงหยัง เดี๋ยวจะลองไปถามเราอีกเทื่อนึงเนาะ กินข้าวหุงทุกคนหุงเอา หุงข้าวแต่เมื่ออัน มื้อเว้นนี้เนาะมื้อเออมื้อสวยนี่มื้อสวยนี่เพิ่นกินข้าวเหนียวเพิ่นกินข้าวเหนียวมื้อเช้ามื้อสวยนี่ แต่ตอนเช้าเขากินข้าวหุง ข้าวหุงมันย่อยง่ายนะทุกคนเนาะ ปกติเฮือนสิก็กินข้าวเหนียวเด้ทุกคนเลยกินข้าวเหนียว ข้าวอันข้าวหุงก็ได้ซื้อมาเนาะซื้อตัวเป็นถุงอะไรทุกคน ถุงสามสิบพัน ซื้อมาให้เรากิน มื้ออื่นก็น่าจะซื้อแหละเพราะว่ามันใกล้สิเบิดแล้ว ลมทุกคน เบิ่งไหมลมลอยๆค่ะ บรรยากาศดีมาก เสียงตู้ทึดๆอยู่เลยทุกคนเลยเพราะว่าเมื่อนี้อันเป็นวันปีใหม่เนาะ ไผก็พากันกิน แต่เฮือนสีก็คือทุกคนสีว่าอันอยากผูกแขนให้อีแม่เนาะแต่ว่าเอื้อยเอื้อยน้องยังบ่ทันมา คาเวียกอยู่ประมาณวันที่ที่สองที่สามพู้นแหละเพิ่นจั่งได้มา ถ้าเพิ่นแล้วเวียกก็เนาะแล้วจั่งมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน มาพร้อมกะบ่ได้พร้อมดอกทุกคนเพราะว่า เอื้อยก็อยู่ไกลอะนะเอื้อยก็อยู่ไกลเอื้อยแววก็บ่ได้มาเพราะว่าเพิ่นอยู่ท่าแขกหั้นเด้ กับหลานสาวบ่ได้มา ก็เลยสิมีแต่สาวสีเนาะสาวสีกับสามี สองคน น้องชายหล้าก็บ่ได้มา มื้อนี้สิก็อยู่เฮือนกับอีแม่สองคน เพิ่นก็ได้อาบน้ำแล้วเด้อเอ้ยอาบน้ำตอนแรกเขาแล้วเลยนะแต่ละมื้อก็คือสามมื้อค่ะอาบแล้วสามมื้อสิจะยังบ่ทันอาบเฮ็ดกินแม่นหยังแล้วพู้นแหละจั่งบาดเดียวเนาะมันจั่งบ่บ่ยากเฮ็ดไปเลยทุกคนจนกว่าสิเบิดสิบอ่าสิบเอ็ดโตสิบเอ็ดโตสิบสองโตเนาะแต่โตมันก็บ่ได้ใหญ่เด้โตบ่ได้ใหญ่ถ้าปะไว้ประมาณสองสามมื้อนี่คาวเด้อทุกคนเอ้ยปลานะแบบก็คือแบบมันบ่ได้มีหยังกินเนาะมันก็คาวทุกคนและตอนนี้สีก็ได้อ่าคั่วปลาไปเตรียมฮ้อยแล้วอ่าปลาที่สีคั่วก็จะเป็นประมาณนี้นะคุณเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดแห้งเด้สีก็สิเอาตอกเอาตอกมามัดไว้นี่แล้วก็อ่าแล้วก็ห้อยไว้ <laughs> ทุกคนคืออันชิ้นแห้งหั้นแหละชิ้นแห้งปลาอันนั้นเนาะเดี๋ยวสีจะเอาอ่าใส่เกลือแล้วก็แป้งนัวทุกคนเลยขลุ่นขลุ่นเข้ากันแล้วก็มักเข้ากันแล้วก็เฮ็ดห้อยเนาะไปทุกคนเติมกันเลยสีก็ล้างล้างลายน้ำเติมเลยได้นะนี่คนอันนี้ก็คือปลาเนาะเนื้อปลาล้างจบบ่ให้เห็นเลือดเด้อทุกคนเอ้ยล้างคักๆโอเคทุกคนป้าเฮาไปมักเกลือกันเลยบรรยากาศคนคักอะไรมื้อนี้เนาะบรรยากาศโคตรดีเลยเย็นลมแบบลมลอยๆขนาดทุกคนนี่หมากมอนไข่มันกำลังเหลืองเลยอ๋อทุกคนบ่ฮู้ว่าจักเดือนเนาะมันจะเป็นกินเนาะทุกคนเนาะสีว่าประมาณอีกเดือนหนึ่งนี่แหละอีกเดือนหนึ่งสองเดือนน่าจะสุกแล้วเพราะว่าตอนนี้มันก็กำลังเหลืองเนาะทุกคนเนาะตอนนี้กำลังเหลืองเลยอีกประมาณเดือนหนึ่งสองเดือนเนี่ยจังได้กินว่าทุกคนทำมามักกันเลยมักปลาโอเคทุกคนทำมามักกันเลยเป็นปลาเนาะ และอันนี้ก็คือเกลือทุกคน สีจะใส่หน่อยหนึ่งเนาะเพราะว่ายามันเค็ม ไม่ไม่น้อยแล้วใช่ไหม <laughs> เยอะแล้วใช่ไหม อ่ะพอแล้ว แล้วก็แป้งนัวน้อยนึง น้อยอีกเดียวได้คนเลย โอเคพอแล้ว ผงวิเศษเขาเอิญ บ่ทันใจนะทุกคนเนาะ ใช้มือไปเลยจ้า คาลนคาลนนะทุกคนคาลนให้เกลือแล้วก็แป้งนัวมันเข้ากัน มันจะได้แซ่บอร่อย ถ้าแบบเผ็ดปกติก็เฮาก็สิใส่อ่ะหัวกระเทียมนะทุกคนหัวกระเทียมหัวสิงไข่เนาะตำใส่กัน มันจังแซ่บอันนี้ก็คือมีแต่เกลือแป้งนัวนะเพราะว่าเฮ็ดให้อีแม่ได้เพิ่นคลำกินบ่ได้ โอเคทุกคนน่าจะได้แล้วเดี๋ยวซีจะไปห้อยนะทุกคนเนาะห้อยแบบเป็นพวงเป็นพวงคือกับซีนแห้งทุกคนไปทุกคนทุกคนและนี่ก็คือตอกเนาะสีจะเอามาห้อยมาห้อยเฮ็ดคือซีนแห้งทุกคนไปเดี๋ยวสีจะเริ่มเฮ็ดเพราะว่าอันสีเห็นอีพ่อเฮ็ดเพิ่นว่าสีเอาอันเอาตอกเนี่ยทุกคนเอาตอกใส่กระป๋าเนาะเบิกสีสีลองเฮ็ดเบิ่งก่อน ครั้งแรกในชีวิต <laughs> เจาะเข้าไปเลยทุกคน แบบสีก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เพื่อหยังเนาะเอา ตอกนะคะ แบบน่าจะดึงน่าจะดึงซีนป่าไว้เนาะ เพื่อสิได้ เฮ็ดแบบให้มันเค็งบ่เนาะ นี่ก็บ่ฮู้คือกัน เพิ่นเอาตอกหรือว่าเอาหยังวะ มันบ่อยากเข้าปานใดภาษีก็ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เอาคือเก่าเนาะนี่ แบบนี้เหรอทุกคน นี่ทุกคนให้มันดึงป่าไว้เนาะ เคยเฮ็ดบ่ เคยเฮ็ดไว้ นี่ทุกคน มันสิดึงป่าไว้เดี๋ยวจะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปแล้วเราจังเฮ็ดพวงเนาะ เข้ามาไกลๆทุกคน ห้อยไปเลย ห้อยหนัง มือไม้อ่อน ทุกคนและตอนนี้สีก็ได้ห้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่าห้อยก็ห้อยแบบอ่าไม่อย่างว่าทุกคน สิ้นแห้งนี่ เฮ็ดเป็นนี้ทุกคนอันนี้คือเป็นโอ้ย อันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยทุกคนที่สีห้อยแบบนี้เนาะก็อาสีบ่งามแน่วงมันก็สีน้อยๆเดี๋ยวสีจะเอาไปตากเนาะทุกคนเนาะเอาไปตากเอาไปตากยามนี่ก็คือแห้งไวอยู่ทุกคนเพราะว่ามันมีลมมีลมและก็ เออมีลมอะไรทุกคนมันก็แห้งไว นี่เดี๋ยวสีจะเอาไปตากนะทุกคนเดี๋ยวสีจะตากแถวอันเฮือนนี่ก่อนเพราะว่าอันตอนนี้มันก็ค้ำแล้วเนาะมันเริ่มค้ำแล้ว ทุกคนและนี่ก็คือไม้ตากสาวสีเนาะ นี่ไม้ตากสาวสี สาวสีสีห่อเลย ทุกคนอันนี้ก็คือป่าที่สีห้อยไว้เนาะอ่า อันนี้ก็จะโตสิบเอ็ดโตทุกคนนี่สิบเอ็ดโตก็ได้สองสี่ห้าเออสองสี่หกได้หกพวงเนาะกะกินได้หลายมื้อเติบทุกคนเลย คนและอันนี้ก็คือป่าที่สีเฮ็ดเนาะได้หกพวงทุกคนก็ได้กินหลายมื้อเติบ อันนี้ก็คืออ่าการมัดมัดพวงอันพวงปลาแห้งของสีเป็นครั้งทำอิฐเลยได้อคุณเอ้ยสีหากะเฮ็ดนี่ได้ ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะเฮ็ดไว้ให้แม่กินได้หลายมื้อเลยแหละ ทุกคนและตอนนี้สีก็ได้เฮ็ดอ่าปลาแห้งเป็นที่เรียบร้อยเนาะซึ่งว่าเฮ็ดเป็นพวงเป็นพวงไว้ก็สามารถกินได้โดนทุกคนแบบอ่าเฮาก็ตากไว้เนาะตากไว้ให้มันแห้งหั้นนะมื้ออื่นสีจะเอาออกไปตากข้างนอกเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือมันค้ำแล้วสีก็เลยเอามาตากข้างในแบบนี้อ่าค้างไฟให้มันแห้งๆเนาะทุกคนเนาะ ป่ะทุกคนสีกะสีได้ขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ละเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สีได้ด้วยทุกคนเด้อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย